สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ Honda mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Gear Auto ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ กว้างขวางนั่งสบายและก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้สุดๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ Honda mobilio นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ อาร์ เอส Top สุดเลยค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สภาพเดิมๆ รถมายังไม่ได้ล้างเลยนะคะคันนี้ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะสามแถวนะคะ กว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าใช้มีแอร์ตอนบนด้วยค่ะ นี่ค่ะเบาะสามแถวนะคะ สภาพดีค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาทนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ รถสวยดูดีค่ะ นั่งได้ เจ็ดแปด คนเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ด้วยนะ พันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันมากๆ สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ พันห้าร้อย ซีซี ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอด เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถครอบครัวน่าใช้มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ